นะครับ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ อันนี้65วัตต์นะครับ ดูมี
พบกันกับ QIT Channel ขึ้นเขียงสับแกะเปิดดูกันสดสด ชอบไหม ถ้าชอบไปดูกัน
ก็ได้เวลาขึ้นเขียงกันแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาผ่าดูนะครับ120วัตต์นะครับ ตามสัญญานะครับจาก EP 2นะครับ ก็มา65วัตต์นะครับ มาเริ่มต้นกันที่เครื่องมือเลยนะครับ เครื่องมือผมจะใช้ค้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ไขควงยี่ห้อตัวนี้นะครับ อย่างดีนะครับ แข็งแรงแล้วก็ตัวนี้สำหรับเซาะตัวร่องเล็กนะครับ มาดูวิธีการแกะง่ายๆก็ได้ครับสำหรับบางคนอาจจะไม่รู้ว่าแกะ หัวอะแดปเตอร์แกะยังไงนะครับ มาผมลองเลยนะครับตัวนี้นะครับค้อนนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้สินค้านะครับก็แค่แกะตัวนี้มานะครับ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันสดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ข้างในนะครับก็จะมี IC ตรงนี้นะครับ IC นะครับ เห็นไหมครับ เป็นพอร์ตนี้นะครับ พอร์ต QC 3012 แล้วก็ Type C 1 Type C 2ครับ เห็นไหมครับ จะมี ถ้าเป็นสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพนะเขาจะมี เรื่องเหล็กนะครับอยู่ข้างในเพื่อจะถ่วงน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวผมจะงัดออกมาให้ดูนะครับ มาตีกันเลยครับ ขึ้นเขียงกันเลยครับ อันไหนดีไม่ดีเราให้ดูกันสดๆเลยครับ เราไม่หลอกกันนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ120วัตต์นะครับ ดูสิครับ มันจะถึง120วัตต์ไหม ทุกคนก็ต้องใช้วิทยาในการสั่งซื้อนะครับ เรามาต่อที่65วัตต์อีกทีนะครับ นี่สเปคอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่า ข้างใน IC มีอะไรบ้าง มา แกะกันสดๆเลยนะครับ นี่ครับ ใช้มุมนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปตรงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ต่อไปเลย เสียบไปเลย งัดมาเลยครับ นะครับ นี่ครับ อันนี้65วัตต์นะครับ ดูมีขี้ผึ้ง ตัวนี้ติดอยู่นะครับ ปกติมันต้องใช้โฟมฉีดนะครับ แต่ว่าพวกนี้ก็ใช้ดินน้ำมันแปะเฉยๆนะครับ อันนี้นะครับที่ขายกันในออนไลน์เนี่ยครับ อย่างนี้เลย ไม่โกหกนะครับ เนี่ย ตัวนี้เพิ่มน้ำหนักนะครับ ตัวนี้ไม่มีเหล็ก แต่ว่าตัวนี้สามารถเพิ่มน้ำหนักได้ เห็นไหมครับ เนี่ย ดูที่65วัตต์จริงไหม ก็ใช้วิจารณ์ในการซื้อนะครับ อันเนี้ยใช้ เพื่อที่จะถ่วงน้ำหนักโดยเฉพาะเลยนะครับ ปกติเขาต้องเป็นโฟมฉีดนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อดังๆครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มี IC อะไรที่ซับซ้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ QC 30 ที่เขียนไว้ข้างนอกนะครับ PD 1 PD 2นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างจะเบานะครับ ก็ body ก็ นี่ครับ มันไม่ค่อยเต็มนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เนี่ย ประกอบก็ง่ายๆนะครับ เพราะว่า ผมค่อนข้างจะทดลองมาหลายยี่ห้อมากนะครับ หลายรุ่นมาก เราก็แค่ประกอบเข้ามา ตามนี้นะครับ เนี่ยได้แล้วครับ นี่ครับ120วัตต์ถ้าจะแงะออกก็งัดได้ง่ายเพราะว่าเขาไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เห็นไหม โป่งๆเวลาจะซื้อนะครับ สินค้าถูกก็จะได้ คุณภาพประมาณนี้นะครับ นะครับ เป็นข้อมูลนะครับสำหรับใครที่ต้องการซื้อสินค้าที่เมค120วัตต์65วัตต์นะครับ มันใช่หรือเปล่าต้องคอยดูนะครับนี่ก็เป็นเหล็กนะครับ เห็นไหมครับ